มาถึงหนึ่งคนนี้ค่ะอ้นสราวุธค่ะเขาบอกว่าอ้อนแฟนๆนะคะทางช่อง
อืม
เจ็ด เอชดี
อ๋
ค่ะ
อ
ว่าเขา comeback นะคะกลับมาช่อง
ค่ะ
เจ็ด แล้วก็เล่นละครช่อง เจ็ด เป็นเรื่องแรกเมื่อก่อนเนี้ยน้องเขาบอกเลยนะคะว่าเขาอะคือเคยมา cast เป็นพิธีกรที่ช่องเจ็ด
อ๋อช่องเจ็ด
อ่าเขาก็บอกว่ากลับมาบ้านเดิมคือเหมือนโรงเรียนใหม่แต่ว่าเหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เคยเติบโตมากับช่องเจ็ดแล้วก็ไปเล่นละครช่องสามช่องอื่นตอนนี้ได้กลับมานะคะในละครเรื่องในรอยทรายค่ะเรื่องนี้นะคะเขาบอกเล่นร้ายแต่เขาร้ายมีเหตุผลนะคุณ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อื ม อ่า
ร้ายจนต้องแบบว่าต้องมีคนเสียน้ำตาให้บทของพัชระ
โอ้
ร้ายยังไงนะคะต้องเสียน้ำตาขนาดไหนแล้วก็อ้อนแฟนๆนะคะอยากมี เอฟ ซี บ้างอยากมี food truck บ้างแต่ food truck ขอเป็นเมนูต้มแซ่บ
นั่ น เออเลิ
เอ
ศ
อจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังหนุ่มอ้นสราวุธกันค่ะ
ก็สวัสดีนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับน้องอ้นนะครับเพิ่งจะเข้าวงการในวงการของนักแสดงช่องเจ็ดครั้งแรกนะครับก็ฝากดูแลให้กำลังใจด้วยยังไม่มีแฟนคลับนะครับก็อาหารที่ชอบนะครับเผื่อจะมีฟู้ดทรัคก็จะเป็นแนวแซ่บๆต้มแซ่บต่างๆแล้วก็มีใส่ปลาร้านะครับมาเต็มที่เลยนะครับหน้าตาอาจจะดูไม่ให้แต่ว่าใจรักมากครับผม อ้อนเลยครับใครที่แบบว่าชอบแนวนี้นี่แบบน้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยเพราะว่าบางทีเราเราไม่ได้ทำงานด้วยด้วยกับช่องเจ็ดมาก่อนครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามกันแต่ว่าถ้าใครที่รู้จักอยู่แล้วโอเคอ้นเป็นนักแสดงรู้อยู่แล้วล่ะแต่การทำงานกับช่องเจ็ดครั้งแรกนี่มันก็เหมือนเป็นบ้านใหม่เป็นโรงเรียนใหม่ด้วยแล้วก็แต่ผมเองผมโตมาตั้งแต่เด็กอ่ะผมก็โตมากับช่องเจ็ดนะ แล้วก็งานพิธีกรหลายๆครั้งผมเคยสมัครเป็นพิธีกรของช่องเจ็ดตั้งแต่เด็กๆ Disney Club อ่ะแล้วก็ผมดูจากจากวงๆอะไรมาตลอดเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าที่นี่ก็เหมือนเป็นเป็นครูผมได้ที่หนึ่งแต่ว่าวันนี้ได้กลับมาในฐานะนักแสดงก็เหมือน มันทำให้เราคิดไปถึงตอนที่เราย้อนวัยว่าตอนที่เราเป็นเด็กเราดูนักแสดงเขาเล่นกันวันนี้วันนี้เป็นเราที่เล่นให้น้องๆได้ดูกันเพื่อนๆได้ดูกันครับผม ก็คงจะเป็นบทบาทสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คงไม่ได้เรียบง่ายและธรรมดา แล้วก็ซับซ้อนมากสนุกสนานอ้นมาแล้วก็คงเขาคงไม่เล่นบทง่ายๆ แต่ว่า ผมผมรู้แน่ว่าหลายๆคนก็อาจคือถ้าเกิดย้อนสมัยก่อนผมอาจจะโดนทุเรียนแน่ๆครับแต่ก็อยากจะฝากว่าพัชระในเรื่องชื่อพัชระนะครับเปลือกทุเรียนเนี่ยเตรียมไว้ให้พัชระ แต่คัดเนื้อสวยๆเอาไว้ให้อ้นสราวุธนะครับ ชอบมากผมว่าตัวละครมีมิติมากครับแล้วก็ผมผมเองเวลาผมเล่นละครเนี่ยผมจะชอบให้คนดูได้ ในความรู้สึกของผมนะผมชอบให้คนดูได้เห็นความเป็นมนุษย์ ผมไม่ได้เล่นแค่ร้ายเดินมาก็ร้ายแล้วเป็นคนร้ายแล้วมาทำเลวๆแล้วก็จบไม่ผมชอบหาความความซับซ้อนของมันชอบหาความรู้สึกนึกคิดแล้วก็อะไรที่อยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนคุณไม่ต้องลุ้นว่าผมจะร้ายไหมผมร้ายแน่ๆแต่ร้ายไปถึงแค่ไหน แล้วทำไมถึงร้าย เผื่อซับน้ำตาด้วยแล้วกันนะครับ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเปิดหน้ามาเหมือนจะเป็นตัวร้าย แต่เอ้าผิดคาดกลายเป็นดีซะงั้น คือผมเป็นคนที่ผมชอบ twist แฟนๆชอบให้แฟนๆแบบเดาไม่ได้อะคือผมรู้สึกว่าการเดินมาแล้วเป็นคนร้ายเลยมันดูแบบง่ายไปสำหรับโลกปัจจุบันนี้ครับบางเรื่องมาแบบ เกลี้ยงเกลี้ยงเกาใส่สูทผูกไทหล่อสะอาดเชียวเลวมาก แต่บางเรื่องมาเหมือนโจรเลยดำแบบมีหนวดเคราแบบดู บึกบึนอ้าวกลายเป็นสุภาพแล้วก็จริงใจซื่อตรงซะงั้น รู้สึกว่าการมองคนต้องใช้เวลามองครับ นอกจากงานแสดงผมอยากให้สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกับบทเรียนให้กับคนดูด้วยว่า ยิ่งคนเรามัน มันยิ่งเราโตขึ้นโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะ คนมีความซับซ้อนมากขึ้น เราจะมองใครเราต้องมองนานๆ เราอย่าเชื่อคำหวานจงดูการกระทำเขามากกว่า คือทุกครั้งที่เริ่มใหม่มันก็คือเริ่มใหม่หมด คือเป็นเหมือนการทำความรู้จักตัวละครตัวใหม่ รู้จักผู้ชายที่ชื่อพัชระ ซึ่งผมก็ไม่เคยรู้จักเขามาก่อน พอมาทำความเข้าใจเรียนรู้ทำการบ้านหนักมาก แล้วก็จนเข้าใจความรู้สึกนึกคิด จนนำเสนอออกไปในรูปแบบต่างๆ ที่เห็นในละครนะครับ มันก็คือมันก็คือชีวิตของคนอีกหนึ่งคนที่ผมเชื่อว่านี่คือความจริงสำหรับผม ผมจะเชื่อว่านี่คือชีวิตของพัชระ ชีวิตของฉัน ฉันคือพัชระ นี่คือชีวิตของฉัน ฉันไม่ได้ผมไม่ได้คิดว่าผมไม่เล่นละคร จนเมื่อละครปิดกล้อง จบก็คือผมคืนความเป็นพัชระออกไปแล้วผมรู้สึกว่าเออ bye bye นะเพื่อนอะไรเงี้ยเวลาที่อ้นเข้าไปเป็นตัวละครเนี่ยอ้นจะไม่คิดว่าอ้นสราวุธเป็นใครทั้งสิ้น แล้วอ้นก็ไม่สนใจว่าอ้นสราวุธจะเป็นใครทั้งสิ้นอ้นพัชระคือพัชระไม่รู้จักอ้นสราวุธพัชระไม่รู้จักอ้นสราวุธแต่อ้นสราวุธรู้จักพัชระ พอถึงเวลา คัดหรือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนปิดกล้องหรืออะไรเงี้ยเราก็ส่งคืนตัวละครอีกตัวหนึ่งแต่คนดูจะได้เห็นตัวละครตัวนั้น แต่ว่าพวกเขาคือบทเรียนของผมทั้งหมดครับ
นี
โอ้
เป็นไงล่ะ
มาฝีมือมากคนนี้
เออเขาก็บอกว่าอย่ามามองนะคะด้วยรูปลักษณ์ภายนอกบางคนน่ะหน้าสะอาดสะอ้านเป็นคนดีอาจจะเล่นร้ายก็ได้หรือบางคนนะคะหนวดเขา
อืม อืม นั่น
firm เนี่ยอาจจะเล่นเป็นคนร้ายก็ได้นะคะรอติดตามในรอยทรายค่ะ
แต่ชอบมากเลยในเรื่องนี้นะมีนักแสดงนอกจากคุณอ้นแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่คิดถึง
ค่ะ อืม
คุณโชคชัยเจริญสุขแม่
อุ้ยหายไปนานละ
นักร้องยุคเก้าสิบ และอีกหลากหลายคนเลยคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ